สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอนุพันธ์ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ก็ก่อนอื่นขอทบทวนนะว่าความสัมพันธ์หนึ่งสำหรับระบบพิกัดเชิงขั้วและระบบพิกัดฉากก็คือ x เท่ากับ r cos theta นะครับ และ y เท่ากับ r sin theta ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนนะครับ r ตัวนี้เนาะลองเปลี่ยน r นะครับให้เป็นสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วนั่นก็คือ r เท่ากับ f theta จากสมการด้านบน สอง สมการนี้นะครับทำให้เราได้สมการในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่งจะเห็นว่าเราแทนตัว r ด้วย f theta ลงไปนะครับ ซึ่งเราสังเกตเห็นว่าสมการทั้งสองสมการในกรอบสี่เหลี่ยมมีสมการของ x และสมการของ y ทางด้านซ้ายมือเนี่ยตัวแรกนะครับมีแค่ตัวแปร x ทางด้านขวามือมีแค่ตัวแปร theta เช่นเดียวกันสมการของ y ทางด้านซ้ายมือมีเพียงแค่ตัวแปร y ทางด้านขวามือมีเพียงแค่ตัวแปร theta นั่นก็หมายความว่ามีสองสมการแบบนี้เนาะเราเรียกมันว่าสมการอิงตัวแปรเสริม ซึ่งตัวแปรเสริมที่เราใช้นะครับเราใช้ตัวแปร theta นะครับเราใช้ตัวแปร theta นะทีนี้ในการหาอนุพันธ์ในระบบพิกัดเชิงขั้วทำให้เราต้องอาศัยการหาอนุพันธ์ของสมการอิงตัวแปรเสริม นี่ขอทบทวนทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับอนุพันธ์ของสมการอิงตัวแปรเสริมนะครับ ถ้าเรามีสมการอิงตัวแปรเสริมครับมีสมการของ x และมีสมการของ y นะครับตัวแปรเสริมที่เขาใช้ก็คือตัวแปร t เราจะได้ว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน y เทียบกับ x นะครับเราก็จะต้อง diff y นะครับหารด้วย diff x ซึ่งเวลาเรา diff เนี่ยเนาะ diff y กับ diff x ตัวเนี้ยเรา diff เทียบกับตัวแปรเสริมนะครับ ซึ่งสังเกตเห็นว่าทางด้านขวามือตัวเนี้ยมันเป็นเศษส่วนนะดังนั้นเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับเราต้องมั่นใจว่าตัวส่วนของเราเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ ทีนี้สมการที่เรามีเนี่ยก็เป็นสมการอิงตัวแปรเสริมเหมือนกันทางด้านขวามือเนี่ยเออเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมใช้ตัวแปรเทตาฉะนั้นแล้วถ้าเราต้องการหาอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x แบบนี้นะครับเราก็ต้อง diff y เนาะเทียบกับตัวแปรเสริมหารด้วย diff x เทียบกับตัวแปรเสริมณตอนเนี้ยตัวแปรเสริมของเราคือเทตานะครับอ่ะซึ่ง diff y เทียบกับตัวแปรเสริมก็คือ diff f theta sin theta หารด้วย diff x นะครับก็คือ x ของเราก็คือ f theta cos theta นะครับแต่เวลาเราไปทำงานจริงๆเนี่ยเราไม่เขียนหรอก f theta แบบนี้นะครับมันมันเขียนยากนะครับเราก็เลยอ่ะขอเขียนเหมือนเดิมก็แล้วกันขอเขียน f theta เป็น r ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเวลาเราหา diff y เทียบกับ diff x เนาะ dy by dx แบบนี้นะครับเราก็จะเอาเนี่ย diff r sin theta หารด้วย diff r cos theta อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราจะลอง diff นะครับหาอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ดูนะครับอ่ะขอหยิบตัวเศษ <coughs> มาพิจารณาก่อนนะ หยิบตัวเศษมาพิจารณาเราจะ diff r sin theta สังเกตนะครับว่าสิ่งที่เราต้อง diff เนี่ยมันคูณกันอยู่ก็คือ r คูณกับ sin อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ diff ผลคูณ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับอ่านี่คือหน้าเห็นไหมครับหน้า diff หลัง diff sin ได้ cos นะ diff หลังนะครับบวกกับหลังหลังก็คือ sin diff หน้าก็คือ r prime นะครับอ่ะเปิดวงเล็บนะครับเปิดวงเล็บนะก็ได้ r cos theta บวกกับ r prime sin theta เรียบร้อยแล้วสำหรับการ diff ตัวเศษ diff ตัวเศษเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะหยิบ diff ตัวส่วนมาพิจารณาก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เราใช้ diff ผลคูณเหตุผลเพราะว่าสิ่งที่เราจะต้อง diff เนี่ยมันก็คือ r คูณกับ cos theta เราก็ใช้หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนาะหน้าก็คือ r diff หลัง diff cos ได้ลบ sin บวกกับหลังหลังก็คือ cos theta diff หน้าก็คือ r prime นะครับก็เปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ ตัวด้านหน้าก็เอา r กระจายเข้าไปเนาะ r คูณกับลบ sin ก็ได้ลบ r sin อีเจ้านี้ก็เปิดวงเล็บเอา r prime มาเขียนข้างหน้าก็แล้วกันนะครับ ทีนี้สังเกตว่าจะมีพจน์สีเขียวนะครับ บวกกับพจน์สีฟ้าเนาะถ้ามัน สอง ตัวนี้มันบวกกันนะครับ เราสามารถสลับที่กันได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสลับที่กัน เอาสีฟ้าขึ้นก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ตามด้วยสีเขียวนะครับอาได้อย่างนี้นะ นี่คือการทดให้ดูนะครับ ก็ขอยกยอดสิ่งเหล่านี้ไปที่หน้าถัดไปนะครับอ่าหน้าถัดไปนะยกยอดมานะ นี่คือสิ่งที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นี้เนาะนี่ diff r sin theta เท่ากับเท่านี้ diff r cos theta เท่ากับเท่านี้นะครับ ทีนี้แล้วเราเอามาประกอบกันเป็นสูตรเนาะสรุปแล้วอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ก็คือนี่ diff ตัวเศษตั้งเห็นไหมครับ หารด้วย diff ตัวส่วนอ่าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาเจ้านี่เนาะไปสรุปเป็นสูตรได้นะครับสำหรับการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน หรือว่าของสมการในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ถ้าเรามีสมการในระบบพิกัดเชิงขั้ว r เท่ากับ f theta แบบนี้นะครับ เราจะได้ว่าอนุพันธ์ของ y เทียบกับตัวแปร x นะครับ ก็คือตัวเมื่อสักครู่นี้แหละที่เราพิจารณากันไปที่เราทดกันไปนะครับเนาะทีนี้มันเป็นเศษส่วนเช่นเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังว่าตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์นะ ถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์นี่แย่เลยนะครับนี่คือทฤษฎีในการหาอนุพันธ์ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ต่อมาก็ถามว่ามีวิธีการจำง่ายๆไหมนะครับ มีวิธีการจำที่ง่ายไหมก็มีเหมือนกันสมมุติว่าเราจะต้องหา อนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับ ก็เราเขียนเลย r cos กับ r sin ทั้งเศษและส่วน เขียน r cos กับ r sin เลยทั้งเศษและส่วนเห็นไหมครับ ต่อมาเราก็ใส่เครื่องหมายบวกที่ตัวเศษ ถัดมาเราก็ใส่เครื่องหมายลบที่ตัวส่วนนะครับ ทีนี้เราจะใส่เครื่องหมายอนุพันธ์นะครับที่ตัวท้ายกับตัวหน้าเห็นไหมครับ ท้ายสุดกับหน้าสุดเนาะเนี่ยท้ายสุดกับหน้าสุดนะครับ นี่คือวิธีการจำสูตรที่ง่ายๆนะ ถัดมานะครับเรามาดูตัวอย่างนะ ถ้าเขาให้สมการในระบบพิกัดเชิงขั้วมาก็คือ r เท่ากับสอง sin เทตาแบบนี้นะครับ เขาบอกให้หาอนุพันธ์ของ y เทียบกับตัวแปร x อ่ะเราทวนกันนิดนึงนะครับจากทฤษฎีก่อนหน้านี้นะครับว่าอนุพันธ์ของ y เทียบกับตัวแปร x ก็ได้ตามสูตรนี้ วิธีการจำสูตรก็ทราบมาแล้วนะครับ เรามาดูจากสูตรหรือว่าจากทฤษฎีนี้ก่อนว่า สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยความจริงแล้วหาอะไรนะครับ สิ่งที่เขากำหนดให้เขากำหนดให้ r มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจากสูตรนะครับโอเคมี r เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันมี r prime เข้ามาด้วย แสดงว่าสิ่งที่เราต้องหาจริงๆเนี่ยในการทำโจทย์เพื่อที่จะหาอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x เนี่ยเราหาเพียงแค่ r prime นะครับ พอหา r prime เสร็จก็เอามาประกอบเข้าในสูตร ก็เป็นอันเรียบร้อยเราก็จะได้อนุพันธ์ของ y เทียบกับตัวแปร x นะครับ เพราะฉะนั้นจาก r ของเราเท่ากับสอง sin เทตาดังนั้นเราก็ diff r เนาะไปทดเลขนะครับ diff r เนาะก็ได้สอง cos เทตาเออถ้าใครตอนนี้ถ้าใครยังเอ๊ะมาได้ยังไงลองทดในกระดาษทดนะครับ pause คลิปไว้ก่อนแล้วลองทดดูนะณตอนนี้เรามี r ณตอนนี้เรามีเทตาเราก็จะเอา r และเทตายัดลงไปในสูตรของเรานะครับอ่านี่คือสูตรของเรานะครับ อนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ก็คือ r cos theta บวก r prime sin theta หารด้วย r prime cos theta หารด้วยเอ่อลบด้วย r sin theta อ่ะจะแทนลงไปแล้วนะครับ แทน r กับแทน r prime ลงไป เห็นไหมครับ เราแทน r ด้วยสอง sin theta โจทย์ให้มาเลยนะครับ ถัดมาตรง r prime ตรงนี้เราก็แทนด้วยสอง cos theta ตัวส่วนก็เช่นเดียวกันเนี่ย r prime ตรงนี้เราแทนด้วยสอง cos theta ส่วนตรง r ตรงนี้เราแทนด้วยสอง sin theta นี่โจทย์ให้มานะครับ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนิดนึงว่าเวลาเราหาอนุพันธ์เนี่ย เวลาเรา diff r ของเราเนี่ยหา r prime เนี่ยเนาะระวังให้ดีพวกกฎลูกโซ่ที่เราจะต้องใช้ หรือว่ามันต้องใช้ diff ผลคูณไหมหรืออะไรเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ ในโจทย์ตัวอย่างเนี่ยจะง่ายเสมอนะครับ diff ง่ายๆนะครับอ่ะก็ให้ดูวิธีการนะ เอาไอเดียไปใช้นะครับ โอเค มาถึงบรรทัดนี้ต่อไปเราทำอย่างไร เราก็เปิดวงเล็บนะครับเนี่ยสอง sin คูณกับ cos ก็ได้สอง sin cos ถูกไหมบวกกับอ่ะสอง cos คูณกับ sin ก็ได้สอง cos sin เนาะสอง cos sin สอง sin cos เนี่ยมันคูณกันอยู่สลับที่ได้นะครับ ถัดมาตัวส่วนนะครับสอง cos คูณกับ cos ก็ได้สอง cos กำลังสองนะครับลบด้วยสองไซน์คูณไซน์ก็ได้สองไซน์กำลังสองนะครับอ่ะสิ่งที่เราได้ก็ได้แบบนี้นะครับเห็นไหมตัวเศษก็คือสองไซน์ cos บวกกับสองไซน์ cos อ้าวไซน์ cos เหมือนกันเลยสองตัวอันนี้ก็สองตัวบวกกับอันนี้ก็สองตัวเพราะฉะนั้นไซน์ cos มีสี่ตัวนะครับตัวส่วนเนี่ยจัดรูปถ้าใครนึกเอกลักษณ์ตรีโกณออกก็จัดถ้าใครนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับอ่ะงั้นขอบวกที่ตัวเศษก็แล้วกันนะครับก็ได้สี่ตัวใช่ไหมสี่ไซน์ cos นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นไม่ต้องจัดรูปอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอนุพันธ์ของ y เทียบกับตัวแปร x ก็คือสี่ไซน์ cos หารด้วยสอง cos กำลังสองลบสองไซน์ยกกำลังสอง สำหรับโจทย์ข้อถัดมา เขาบอกว่าให้หา tangent line ก็คือสมการเส้นสัมผัสนะครับของเส้นโค้ง r เท่ากับสอง sin theta สังเกตว่าเส้นโค้งเนี่ยก็เหมือนเหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ไหนเอ่ยอยากให้เราหาสมการเส้นสัมผัสที่ เทตาเท่ากับลบพายส่วนหกอ่าดูสินะครับ ให้หาสมการเส้นสัมผัสเดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวข้องกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสมการเส้นสัมผัสกันนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเรามีกราฟนะครับกราฟกราฟหนึ่งที่เกิดจากฟังก์ชัน y เท่ากับ fx นะ ทีนี้ ถ้าเราสนใจที่จุดจุดจุดหนึ่งบนเส้นโค้งนี้นะครับเส้นโค้งนี้คือจุด x ศูนย์ y ศูนย์หมายความว่าจากจุดศูนย์กลางห่างตามแกน x มาครับ x ศูนย์หน่วยจากจุดศูนย์กลางขึ้นมาตามแกน y เนี่ย y ศูนย์หน่วยนี่คือจุด x ศูนย์ y ศูนย์นะแล้วก็มีเส้นสัมผัสสีน้ำเงินเส้นหนึ่งนะครับสัมผัสที่เส้นโค้งและผ่านจุดสีแดงที่สนใจพอดีนะครับถามว่าสมการเส้นสัมผัสสีน้ำเงินเนี่ยหาอย่างไร สังเกตว่าสมการเส้นสัมผัสของเราเป็นสมการเส้นตรงเพราะฉะนั้นมันก็คือสมการเส้นตรงดีๆนี่เอง ซึ่งสมการเส้นตรงก็จะอยู่ในฟอร์มวิธีการสร้างนะครับก็คือเอา y ลบกับ y ศูนย์ y ศูนย์นี่คือค่า y ของจุดนี้เนาะ ลบกับ m ก็คือความชันคูณกับ x ลบกับ x ศูนย์ x ศูนย์ก็คือค่า x ของจุดนี้นะครับนี่คือรูปแบบปกติเลยของสมการเส้นตรงนะครับเวลาเราสร้างเราสร้างอย่างนี้ แต่เราก็มีทฤษฎีหนึ่งนะครับตอนที่เราศึกษาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตอนที่เรียนวิชาแคลคูลัสหนึ่งสำหรับวิศวกรว่า ความชันของเส้นโค้งเนี่ยบนเส้นโค้งที่จุดตรงนี้หาอย่างไรนะครับ เราหาได้จาก เอาฟังก์ชันเนี่ยมา diff นะครับ diff เสร็จก็แทนจุดที่สนใจลงไปเราก็จะได้ความชันที่จุดจุดนี้นะครับนี่คือทบทวนความรู้เรื่องสมการเส้นสัมผัสเนาะแล้วก็การสร้างสมการเส้นตรง นะ สังเกตว่าการสร้างสมการเส้นตรงเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้สองอย่างครับหนึ่งคือจุดจุดที่อยู่บนเส้นตรงเนี่ยจุดที่อยู่บนเส้นตรงเนาะจุดที่อยู่บนเส้นตรงก็มีค่า x กับค่า y นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นะอย่างที่สองก็คือความชันนะครับที่ผ่านจุดที่สนใจ นะอ่าทวนนะจะสร้างสมการเส้นตรงต้องรู้หนึ่งจุดที่อยู่บนเส้นตรงสองความชันที่จุดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ของเราเนี่ยเราต้องการหาสมการเส้นสัมผัสซึ่งก็คือสมการเส้นตรงนั่นแหละนะ นะครับ ที่เทต้าเท่ากับลบพายส่วนหกสังเกตไหมว่าเราไม่รู้จุด เขาไม่ได้ให้จุดมาเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเราจะต้องหาจุดมาก่อนนะครับหาจุดก่อนนะ อ่านั้นลำดับต่อไปนะครับเราก็จะหาจุดที่เราสนใจว่าเอ๊ะจุดนั้นคืออะไร เราหาจุดอย่างไรเราก็ใช้ความสัมพันธ์ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะครับกับระบบพิกัดฉากนะว่า x เท่ากับ r cos theta แล้วก็ y เท่ากับ r sin theta ถ้าเราแทน theta ลงไปเนี่ยเนาะแทน theta ลงไปเราก็คงได้ค่า x และค่า y นั่นก็คือจุดนั่นเองถูกต้องไหมครับอ่าโอเคขอแทนลงไปหน่อยนะ แต่ก่อนจะแทนเห็นไหมครับว่ามันคือ r ตัวเนี้ย r เนาะโจทย์ให้มาแล้วว่า r คืออะไรก็แทนลงไป r คือสอง sin theta r คือสอง sin theta เนี่ย sin กับ sin เจอกันได้ sin กำลังสองนะครับได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณค่า x ก็แทนเทต้าเท่ากับลบพายส่วนหกลงไปเจอเทต้าที่ไหนแทนเทต้าลบด้วยลบพายส่วนหกอยากได้ค่า y ก็เจอเทต้าที่ไหนแทนเทต้าด้วยลบพายส่วนหกอ่ะหลังจากที่เราแทนลงไปแล้วนะ แทนลงไปใน x นะครับเจอเทต้าที่ไหนแทนเทต้าด้วยลบพายส่วนหกนะครับแทนไปแทนลงไปใน y ก็แทนเหมือนกันนะอันเนี้ย y เนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็คำนวณนะคำนวณดูซิว่า sin ลบพายส่วนหกมีค่าเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว่า cos ลบพายส่วนหกมีค่าเท่าไหร่ คำนวณยังไงก็ดูจากวงกลม หนึ่งหน่วยที่เราวาดใช้เองนั่นแหละนะ ค่า sin ลบพายส่วนหกดูตรงไหนเนาะเส้นลบพายส่วนหกมันไม่มีนะมันมีแต่พายส่วนหกแต่อย่าลืมว่าลบพายส่วนหกก็คือเส้นตรงกันข้ามตามแกนนอนกับลบพายส่วนหกนะครับ อ่ะ เพราะงั้นคำนวณนะครับเราจะได้ไซน์ลบพายส่วนหกก็คือลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมเพราะมันอยู่จตุภาคที่สี่นะ แล้วก็คอสลบพายส่วนหกก็คือรูทสามส่วนสองคำนวณออกมาให้เรียบร้อยนะครับสองกับสองก็ตัดกันได้สรุปได้ ลบรูทสามส่วนสองถูกต้องไหม ส่วนเจ้านี่ไซน์ลบพายส่วนหกแล้วก็มายกกำลังสองนะครับก็เอาลบหนึ่งส่วนสองมายกกำลังสอง ลบเจอลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมครับเพราะงั้นตรงนี้ก็จะได้หนึ่งส่วนสี่คูณกับสองก็ตัดกันเหลือหนึ่งส่วนสองนะครับอ่าเหลือหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้จุดแล้วเห็นไหมครับเราได้ค่า x คือลบรูทสามส่วนสองเราได้ค่า y คือหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นเราก็ได้จุด นะครับที่ เทตาเท่ากับลบพายส่วนหกแล้วนี่คือลบรูทสามส่วนสองแล้วก็หนึ่งส่วนสองอ่ะเรียบร้อยนะครับหาจุดเรามีจุดแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะต้องหาคือเราจะต้องหาความชันครับที่เทตาเท่ากับลบพายส่วนหก หาความชันหาอย่างไรก็เราไปเอาเนี่ยสมการนี้มาเนี่ยอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x มาที่เราหาไว้นะครับที่เราหาไว้ในตัวอย่างก่อนหน้า นะว่าอนุพันธ์ของ y เทียบกับ x คือพจน์นี้ ถามว่าถ้าเราอยากได้ อนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ที่เทตาเท่ากับลบพายส่วนหก ดังนั้นใน อนุพันธ์ของ y เทียบกับ x ตัวเนี้ยในสมการเนี้ยเจอเทตาที่ไหนเราก็แทนเทตาด้วยลบพายส่วนหกเข้าไปนะนี่ก็แทนลงไปแล้วก็เหมือนเดิมคำนวณตรีโกณนะครับค่าตรีโกณดูจากวงกลมหนึ่งหน่วยที่เราวาดใช้เองนะครับถ้าเราวาดใช้เองไม่ได้เราก็ไม่รู้นะอ่ะก็คำนวณออกมานะครับนี่ไซน์ลบพายส่วนหกเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองส่วนคอสลบพายส่วนหกก็คือรูทสามส่วนสองนะครับตัวข้างล่างก็เช่นเดียวกัน คอสลบพายส่วนหกยกกำลังสองก็เนี่ยคอส ลบพายส่วนหกยกกำลังสองไซน์ลบพายส่วนหกยกกำลังสองนี่ก็เหมือนกันตัวนี้นะครับคำนวณออกมาเนาะที่ตัวเศษนะครับที่ตัวเศษของเราตรงนี้นะเอาสี่เนี่ยก็ตัดกับตัวข้างล่างได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเศษมีเพียงแค่ ลบรูทสาม ส่วนตัวส่วนนะครับอ่ะรูทสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองสังเกตว่าตัวนี้เป็นเศษส่วนใช่ไหมหารกันอยู่กระจายยกกำลังให้กันได้กระจายที่ตัวเศษรูทสามยกกำลังสองก็ได้สามกระจายที่ตัวส่วนสอง ยกกำลังสองก็ได้สี่นะครับเดี๋ยวเลขสี่ตัวนี้ตัดกับเลขสองตรงนี้เหลือสองนะครับสรุปได้สามส่วนสองลบกับพจน์ด้านหลัง ลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองก็ได้หนึ่งส่วนสี่เดี๋ยวตัดกับเลขสองตัวนี้ก็ได้หนึ่งส่วนสองเนาะเห็นไหมครับได้ เศษส่วนซ้อนแบบนี้ ก็บวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนนี้ก่อนสามส่วนสองลบกับหนึ่งส่วนสองเนี่ยตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษมาจับลบกันได้เลยสามลบหนึ่งได้สองก็จะได้สองส่วนสองใช่ไหมสองส่วนสองก็คือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เขียนก็แล้วกันตัวส่วนนะครับสรุปเราได้ความชันที่เทตาเท่ากับลบพายส่วนหกแล้วมีค่าเท่ากับลบรูทสาม อ่ะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เรามีอะไรเรามีจุดนะครับเรามีจุดและเรามีความชันที่จุดนั้น เพราะฉะนั้นจากการสร้างสมการเส้นตรงนะครับเราก็แทนลงไปเนี่ยเห็นไหมเรารู้ค่า y เนี่ยค่า y เราก็แทนค่า y ลงไป เรารู้ความชันเราก็แทนความชันลงไปนะครับค่า x ก็ทราบเห็นไหมก็แทนลงไปตามสีเลยนะอันนี้คือค่า y ก็แทนลงไปอีเจ้านี่คือค่า x ก็แทนลงไปเจ้านี่คือความชันก็แทนลงไปนะครับนี่เราก็จะได้สมการเส้นตรงเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดวงเล็บจัดรูปนะครับถ้าไม่เปิดวงเล็บไม่จับรูปถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดนะมันได้สมการเส้นสัมผัสแล้วนะครับถ้าจัดรูปอ่ะใครไปทดเลขจัดรูปเนาะปล่อยให้ด้านขวามือมีค่าเป็นศูนย์นะครับก็จะสามารถ จะเห็นว่าได้สมการนี้ออกมาเป็นสมการเส้นตรงนะครับ